สวัสดีครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ตามคาดครับ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮะ ศาลรัฐธรรมนูญที่ถูกตั้งโดยคณะคสช.นะครับ มีคำสั่งให้ยุบพรรคก้าวไกลฮะ คดีล้มล้างการปกครองฮะ เขากล่าวหาว่า มีพฤติกรรม เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ เนื่องจากตอน กิจกรรมหาเสียงเนี่ยไอ้พรรคก้าวไกลเนี่ยเสนอให้แก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองฮะนะครับ พวกมึงอ่ะเสนอให้แก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยโดยมีสสลงชื่อสี่สิบสี่คนเนี่ยให้ให้แก้กฎหมายเนี่ยนะ ก็เลยโดน โดนว่าล้มล้างการปกครองฮะ ก็ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีเก้าคนเนี่ยนะมีมติแปดต่อหนึ่งเสียงให้ยุบพรรคก้าวไกลฮะ แต่ก็มีฮีโร่คนหนึ่งฮะผมขออนุญาตชื่นชมท่านนะ ท่านไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรค ก็คือ ท่านบรรจงศักดิ์วงศ์ปราชนะฮะจำชื่อดีๆฮะ ท่านบรรจงศักดิ์วงศ์ปราชเดี๋ยววันหน้าผมจะขุดประวัติท่านมามาชื่นชมมาอวย โคตรชื่นชมเลยมีเสียงเดียวที่ มีมติไม่ให้ยุบนอกนั้นยุบหมดนะครับก็ หัวหน้าพรรค นะครับ <coughs> ก็บอกว่า แล้วผมจะกลับมาใหม่นะครับคุณชัยธวัฒน์ว่าแล้วผมจะกลับมาใหม่ <laughs> จะกลับมาไงโดนปัดตัดสิทธิ์สิบปีอ่ะเออ เอออาจจะเป็นที่ปรึกษาไม่รู้ผิดกฎหมายหรือเปล่านะ นะ เออแล้วผมจะกลับมาใหม่แต่ว่าตามรัฐธรรมนูญนะ ต้องสส ต้องหาสังกัดใหม่ภายในหกสิบวันนะหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนเนี่ย ต้องหาสังกัดใหม่ภายในหกสิบวันแต่ได้ข่าวนะ แว่วๆอาจจะไปอยู่พรรคเป็นธรรมเพราะว่าพรรคเป็นธรรมก็เป็นพรรคฝ่ายค้านนะ อ่าคืออยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกันพรรคเป็นธรรมนะแต่ว่าก็มีเสียงเขาเรียกหานินทาเยอะแยะหมดว่าฝุ่นตลบ มีพรรคนู้นพรรคนี้จะมาซื้อตัว ยอดสูงถึงสามสิบล้านบาทนะครับซื้อตัวนะ ก็มีไม่รู้จริงไม่รู้เท็จนะมันก็พูดกันเรื่อยเฉอยเนี่ยไม่มีหลักฐานนี่เอาหลักฐานไปดูดิ แต่ว่าทางผู้บริหารพรรคที่โดนยุบเนี่ยทั้งคุณทิมพิธาก็บอกว่าก็มั่นใจในสสหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนจะไม่แตกแถวนะอาจจะไปอยู่พรรคใหม่ก็น่าจะไปไปอยู่บ้านใหม่ด้วยกันก็ว่างั้นนะก็รอดูครับ รอดูการเวลามันพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างฮะ แต่ว่า สสอีกสี่สิบสี่คนน่ะ <coughs> ที่ลงรายชื่อให้เห็นชอบกับการแก้ไข มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยโดนร้องจริยธรรม ผมว่าไม่น่ารอด มันไปร้องแล้วไอ้พวกพวกอีลิทพวกอนุรักษ์นิยมมันทำงานเป็นทีม ขออนุญาตพูดคำหยาบ ไปร้องแล้วยังไงก็ออกโดนเนี่ยสี่สิบสี่คนเนี่ยโดน โดนแน่นอนอ่ะข้อหา ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ร้ายแรงอืม มึงเสือกจะไปแก้กฎหมายหนึ่งสองได้ไงเออมึงไปแตะต้องได้ไงประมาณนั้นแต่จริงๆครับเพื่อน ผมน่ะทำข่าวมายี่สิบกว่าปี มาตราหนึ่งสองเขาเคยแก้มาแล้วไม่ใช่ไม่เคยแก้เคยแก้มาหลายครั้งหลายยุคหลายสมัย เรื่องอัตราโทษนู่นนี่นั่นนะฮะ ทำไมจะแก้ไม่ได้ก็เป็นแค่กฎหมาย อาญามาตราหนึ่งหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายเบื้องสูง อืม แต่ว่าที่เขามาเล่นก้าวไกลเนี่ยเพราะว่าพวกมึงอ่ะ เป็นพรรคอันดับหนึ่งที่มีคะแนนเสียงข้างมากเออแทน สมควรจะได้เป็นรัฐบาลด้วยซ้ำไป แต่ว่ากูไม่ชอบมึงไงมึงเก่งไงมึงเก่งเกินหน้าเกินตาไงเก่งเกินไปไงเออ ก็นั่นแหละเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่มีเสียงข้างมากในสภา อืม แต่ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะ ก็ต้องย้ายภายในหกสิบวันก็รอดูว่าจะไปอยู่พรรคใหม่ที่เขา ดีลกันไว้หรือเปล่านะฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกันก็หวังว่าคงจะไม่มีงูเห่า ถ้ามีก็จะรู้อะว่าตัวไหนเป็นงูเห่านะฮะก็รอดูจริงๆผมไม่ได้เป็น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับก้าวไกลนะ แต่ว่า มีเพื่อนเป็นสสอยู่นั่นน้องๆอ่ะรุ่นน้องหลายหลายคนไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวแม่งหาว่ากูแอบอ้างมึงอีกเออ ก็ขออวยพรให้มึงอ่ะ ไปอยู่สังกัดพรรคใหม่ ไปเป็นทีมก็แล้วกันอย่าเป็นงูเห่าแล้วกันอย่าเห็นแก่เงินเห็นบอกว่าจะได้ค่าตัวสามสิบล้านนะเออ ถ้าได้จริงไปจริงก็แบ่งกูบ้างก็แล้วกันเออ ขำๆครับก็ไม่เป็นไรครับก็ว่ากันไปนี่คือประเทศกูมีครับ ทูตร้อยเออทูตสิบแปดประเทศที่ออกมาพูดออกมาคอเอาเรื่องนี้เรื่องยุบพรรคเนี่ย ก็เหนื่อยเปล่าท่านก็เหนื่อยเปล่าท่านก็ได้แต่พูดแต่ว่ามันก็เป็นข่าวอะเป็นข่าวดังไปทั่วโลกแต่ว่าท่านอย่าหวังว่าประเทศกูมีอะประเทศกูมีเนี่ยจะมาสนใจเสียงท่าน เสียงท่านก็เหมือนเสียงนกเสียงกาไม่สนใจหรอกท่านเป็นใครเออและมีสสพรรคแมงสาบขออนุญาตไม่อยากเอ่ยนามแม่งเลยสสแมงสาบมันออกมาเห่าอ่ะ ออกมาเห่ามามาหิวแสงไงเอาเอ้ยมามาคอเอา ทูตสิบแปดประเทศเอ้ยพวกมึงเป็นชาวต่างชาติมึงมีสิทธิ์อะไรประเทศกู เออกูปกครองของกูมึงเกี่ยวอะไรวะเออมึงไปไกลๆเลยไปคอเอาเขาไปไปนู่นไปนี่เขาผมไม่อยากเอ่ยชื่อมันนะ หิวแสงอ่ะเออสสแมงสาบที่มันออกมาเห่า มันก็ได้แสงสมชื่อได้ออกสื่อเออเห็นไหมฉลาดนะได้ออกสื่อเออเป็นสสสอบตก พรรคแมงสาบออกมาเห่าเบ้าเบ้าเบ้านะเออ ผม ไม่อยากเอ่ยชื่อมันนะสิเนียดปากผมนะ หิวแสงก็ได้แสงไงเออออกมาคอเอาท่านทูตสิบแปดประเทศเนี่ย <sighs> ประเทศกูมีครับอยู่มันให้ได้ครับก็ โปรดติดตามตอนต่อไปครับการเมืองเป็นเรื่องของพวกเราครับ อย่าเบื่อครับการเมืองครับมันอยู่กับเราถ้าการเมืองดี อะไรดีชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะ ก็หวานไปแล้วกันครับตอนนี้ฝุ่นตลบอ่ะนะครับ ออกบ้านใส่มัดเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่ากูมันจะบาป ตอนนี้มันก็จะเห็น คนที่ออกมาออกมาเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะ ประจานตัวเองว่า ความคิดมันคิดอะไรอยู่ คิดดีทำดีครับสวัสดีครับ คอมเมนต์หน่อยแล้วกันครับคนไทยขี้เกียจพูด